คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน มีความหวังงดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี
คุณป้ามากี่วันแล้วครับ
ฮะ
มากี่วันแล้วครับ
มาวันเดียว
มาวันนี้เริ่มวันนี้
วันนี้
วันนี้กำลังเริ่ม
วันนี้
ไปมา4 จุดละ
อ๋อ
ไป
อ๋อ เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆ
แต่ละหมู่บ้าน
ไป
เนาะ
ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างครับมันแบ่งถนนเป็นสองฝั่งเนาะ ฝั่งนู้นที่กศน.ก็ใช่หมดเลย
10หมู่บ้านเนาะตำบลแก่นท้าว
วันนี้เอามาย้อมกี่ตัวครับ
หมู่2 หมู่4ฮะ
วันนี้เอามาย้อมกี่ตัวครับ
จะ สี่ตัวเจ้า
สี่ตัว
สี่ตัว
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
นี่ตัวที่อันนี้สามผืนนี่รอบเดียว
พวกไก่เท้าเหรอ
อ๋อ รอบละสามผืน
ละ
ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
อันนี้ถึงนี่จ้ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้เอาผ้ามาย้อมกี่ชิ้นครับ
สองชิ้นค่ะ
สองชิ้นเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมาจากไหนครับนี่ครับ
จากดอนแก้วค่ะพระนอนขอนแม่ขอนม่วงบ้านพระนอนขอนม่วงค่ะ
พระนอนขอนม่วง
ค่ะ
นะครับ คิดยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
ดี
ที่กศน.มาช่วยประชาชนย้อมผ้า
อ๋อดีนะคะก็ชาวบ้านเขาจะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ ปกติ เสื้อดำช่วงนี้ราคาก็สูงอะค่ะ บางทีก็200อัพอย่างเงี้ย เราก็ประหยัดในครัวเรือนเงี้ยค่ะก็มาย้อมเห็นเขามีโครงการนี้ก็ดีค่ะ
แล้วจะไปชวนเพื่อนๆมาด้วยไหมครับหรือว่าชวนมาแล้ว
ชวนแล้วเห็นพี่ที่สำนักงานเข้ามาฝากไว้แล้วนะคะ
อ๋อ
แต่พอดีว่างกันวันนี้เห็นอาจารย์บอกว่าแวะก็เลยแวะมาช่วยเรามาย้อมด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า โรยแรงเท่าไร
จะขอจงรัก ภักดี
ขอเป็นข้า บาททุกชาติไป มอบชีวิต ด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า โรยแรงเท่าไร
จะขอจงรัก ภักดี
ขอเป็นข้า บาททุกชาติไป มอบชีวิต ด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร
จะขอจงรัก ภักดี
ขอเป็นข้า บาททุกชาติไป มอบชีวิต ด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร
จะขอจงรัก ภักดี